อกุศล เกิดขึ้นให้รีบละรีบทิ้งให้ไวที่สุด ให้เหลือแต่ความคิดกุศลเอาไว้ จริงๆความคิดกุศลก็ยังเป็นเหตุให้เกิด ขึ้นแห่งชราและมรณะ แต่เป็นลำดับในการละในการทิ้ง นะทิ้งความคิดกลุ่มอกุศลก่อนแล้ว คงความคิด ที่เป็นกุศลเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้พยายามละความเพลินในความคิดกุศล ให้ความคิดกุศลนะให้เพลินลดลงลดลงไปเรื่อยๆ เพื่อให้ ภพใหม่เนี่ยไม่มีภพที่เป็นนามธรรมเนี่ยไม่มี ที่ตั้ง ของวิญญาณเนี่ยคือภพ ภพหมายถึงที่ตั้งของวิญญาณหรือที่วิญญาณใช้ ตั้งอาศัย เพื่อที่จะงอกขึ้นมาเหมือนเมล็ดพืชที่อาศัยผืนดินเป็นที่ตั้ง แล้วงอกขึ้นมาเป็นลำต้น การที่เมล็ดพืชมีที่ตั้งเนี่ย นะเมล็ดพืชพระองค์เปรียบเหมือนวิญญาณ นะเมื่อเมล็ดพืชมีที่ตั้ง ก็เปรียบเหมือนวิญญาณมีที่ตั้ง เมล็ดพืชมีที่ตั้งแล้วจะงอกมาเป็นต้น การงอกขึ้นมาเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนชาติ ภพเป็นอย่างนี้ชาติเป็นอย่างนี้ ผืนดินเนี่ยปฐวีเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนรูป เวทนา สัญญาสังขารเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนปฐวีธาตุ รูป เป็น ที่ตั้งของวิญญาณ เวทนา ก็เป็นที่ตั้งวิญญาณสัญญา คือความจำได้หมายรู้ก็เป็นที่ตั้งวิญญาณ สังขารความคิดปรุงแต่งก็เป็นที่ตั้งวิญญาณ พระองค์จึงเรียกว่าที่ตั้งวิญญาณสี่ ซึ่งเปรียบเหมือนดิน ที่ตั้งวิญญาณสี่ จัตตโสวิญญาณทิติโย ที่ตั้งวิญญาณสี่ ร่างกายเรารูปกายเนี่ยที่นั่งอยู่นี้ก็เป็นที่ตั้งวิญญาณ เวทนาก็เป็นที่ตั้งวิญญาณ เวทนามีความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง สัญญาความจำได้หมายรู้ก็เป็นที่ตั้งวิญญาณสังขารความคิดปรุงแต่งคิดไปในอนาคตนี่ก็เป็นที่ตั้งวิญญาณ ดังนั้นที่ตั้งวิญญาณ สี่ตัวเนี้ยพระองค์เปรียบเหมือนปฐวีธาตุธาตุดิน เหมือนดิน วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชเมื่อ มีที่ตั้ง และมี น้ำลด มันก็จะงอกได้ หรือเมล็ดพืชที่รดน้ำแล้ว เมล็ดพืชเป็นยางและชุ่มด้วยน้ำและ ถ้าไปวาง บนดินมันก็จะงอก แต่นั้นพระองค์จะเปรียบไว้สองอย่าง นะ ถ้าเมล็ดพืชยังแห้งอยู่ ยังไม่มีน้ำลด เมล็ดพืชต้องมีที่ตั้งและมีน้ำลด นี่อันหนึ่ง มันถึงจะงอก ซึ่งพระพระสูตรนี้จะเปรียบเทียบเรื่องงอกกับไม่งอก โดยพระองค์จะบอกว่าเมล็ดพืชเนี่ยถ้าไม่มีดินไม่มีน้ำมาลด มันก็จะไม่งอก เมล็ดพืชถ้ามีดินมีน้ำลด มันจะงอกได้ เอาแค่เรื่องงอกไม่งอกก่อน นี่คือพระสูตรหนึ่ง พระสูตรถัดไป จะบอกว่าเมล็ดพืช เมื่อมีที่ตั้ง และมียางในพืชคือความสดหรือความชุ่ม ที่น้ำมันลดมาแล้วเนี่ยนะ มันก็จะงอกได้ อันนี้พระองค์จะ ชี้ให้เห็นถึง การงอกขึ้นมา ซึ่งเป็นชาติ ชี้ ให้เห็นชัดถึงคำว่าภพ กับคำว่าชาติ นะ แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงที่ตั้งของมัน ที่เมล็ดพืชไปตั้งเนี่ย ว่ามันมี ที่ตั้งที่เป็นดินเนี่ย ทั้งดินเลวดินปานกลางและดินดี และพระองค์ก็จะ โยง ดินเลวดินปานกลางดินดีเนี่ย เปรียบเหมือนกรรม ดังนั้นนอกจากเป็นที่ตั้ง ซึ่งหมายถึงภพ นะ มันเป็นที่เกิดของวิญญาณแล้วเนี่ยพระองค์ยังตรัสว่าการได้ที่ตั้งเนี่ย เป็นการได้มาซึ่งกรรม ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อวิญญาณไปตั้ง ในผืนนาที่ไม่ดี นั่นคือก็เป็นการที่ วิญญาณนั้นเนี่ยวิญญาณของสัตว์นั้นเนี่ย ได้กรรมไม่ดี ถ้าไปตั้งในผืนนาปานกลาง นะก็ได้กรรมที่เป็นปานกลาง ผืนนาดีก็ได้เป็นกรรมที่ดี ถ้าที่ดีหมายถึงพวกได้สมาธิระดับอรูป ธาตุปานกลางหมายถึงพวกที่ได้สมาธิระดับ รูปสัญญา ส่วนธาตุเลวเนี่ย คือพวกที่ ไม่ได้สมาธิ ในระดับ รูปสัญญาและอรูปสัญญา แต่จะได้ ความดีในระดับของศีล ความดีในระดับกุศลกรรมบทสิบ แล้วก็พวกที่มาไม่ถึงกุศลกรรมบทสิบแต่ ทำอกุศลกรรมบทสิบ อันนี้ยังอยู่ในผืนนาเลว ดังนั้นผืนนาเลวก็จะมีสองกลุ่ม กลุ่มที่เป็น อกุศลกรรมบทสิบ แล้วก็กลุ่มกุศลกรรมบทสิบ ส่วนผืนนาปานกลางปุ๊บนี่ก็ ขึ้น สมาธิเลย นะได้สมาธิ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน นะสี่ขั้นนี้เป็น นาปานกลาง นาปราณีต นะพวกนี้ได้สมาธิระดับอรูป ดังนั้นปฐวีธาตุ ดิน ก็จะถูกแตกมาเป็นสาม สามประเภทดินเลวดินปานกลางดินดี ซึ่งอันเนี้ย จะโยงมาเรื่องของกรรม แล้วก็ โยงไปเรื่องของ ความละเอียดของภพ ที่วิญญาณไปตั้ง ดังนั้นในส่วนดินเลวเนี่ย พระองค์ก็จัดเป็นกามภพ ดินปานกลางจัดเป็นรูปภพ ดินดี จัดเป็นอรูปภพ นะ เป็นภพเป็นที่อยู่ของสัตว์เป็นสัตตาวาส อาวาสของสัตว์ที่อยู่ของสัตว์ ในดินเลว ก็จะมีภพ ที่อยู่ในกลุ่มนี้คือนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์ แล้วก็เทวดากามภพ นะนี่อยู่กลุ่มนี้ กลุ่มดินเลวหรือธาตุอันซาม กลุ่มดินปานกลาง หรือผืนนาปานกลางหรือมัชฌิมายธาตุยา ธาตุปานกลางอันนี้จะมีพวก พรหมกายิกา พรหมพวกอาภัสละ สุภกิณหะ เวหภละ แล้วก็สุทธวาสห้าชั้น คืออวิหาอัตปาสุทธสาสุทธสีอกนิฏฐา ส่วนอรูปก็เป็นพวกเทวดาอารูป ชื่อเทวดาอารูปก็ตามชั้นสมาธิเลย เทวดาเหล่าอากาสานัญจายตนะ เทวดาเหล่าวิญญาณัญจายตนะ เทวดาเหล่าอากินจัญญายตนะ เทวดาเหล่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ พวกที่ได้ผืนนามีสุดแค่นี้สุดแค่ เนวสัญญานาสัญญายตนะ เป็นสัตวาสที่เก้าสุดท้าย ส่วนพวกได้สมาธิสัญญาเวทิตนิโรธนี้ เหนือผืนนาขึ้นไปแล้ว ไม่เป็นอาวาส ของสัตว์ไม่ใช่สัตตาวาส แต่เป็น สมาธิที่มีกำลังเหนือ เนวสัญญาขึ้นไป พวกนี้ถ้ายังไม่บรรลุตายมาก็ต้องกลับมาเกิด กลับมาเกิดใหม่ เป็นเทวดาชั้น รูปภพไม่ใช่อรูป กลับมาเกิดในก้อนนี้ แต่ยังเป็นปุถุชนไม่พ้นทุกขติไปได้ บทสิบเนี่ย พระองค์บอกคติสามอย่างที่จะเกิดขึ้นก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มีอะไรอีกที่ทำให้เราต้องไปทุคติ นอกจากอกุศลกรรมบทสิบ ก็คืออีกอย่างก็คือการผิดศีลห้าเป็นประจำสม่ำเสมอ ผิดศีลห้าเป็นปกติ นะ ฆ่าสัตว์เป็นปกติลักทรัพย์เป็นปกติ ประพฤติผิดในกามเป็นปกติ โกหกเป็นปกติ ดื่มสุรายาเมาเป็นปกตินี่ห้าอย่าง วิบากอย่างหนักเหมือนกัน คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย อีกเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไปสู่ทุคติ คือมิจฉาทิฏฐิ การเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิ เป็นเหตุให้ได้คติสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน มิจฉาทิฏฐิมีอะไรบ้างอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เดรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชาเป็น หนึ่งในมิจฉาทิฏฐิ ที่พระองค์จะตรัสไว้ในพระสูตรเรื่องของ สัมปันนศีลา ศีลของภิกขุ อันนี้จะ อธิบายเดรัจฉานวิชาไว้ อย่างละเอียด สิบสามพระสูตร ไม่ใช่ตรัสน้อยๆตรัสเยอะ นะ แล้วก็ตรัสไว้ในมหาจัตตาลีสกังธรรมปริยายัง ซึ่งจะตรัสว่า เป็นหนทางขวาง มรรคผลนิพพานการได้ความไม่ตาย อมตะธรรม นอกจากขวางการได้มรรคผลแล้วยังมีทุกขติเป็นที่ไป นี่คือเหตุปัจจัยของทุกขติ วิธีแก้ พระองค์ให้แก้ที่ เราพยายาม มีสติสัมปชัญญะ นะอยู่บ่อยๆฝึกสติสัมปชัญญะ ฝึกการสั่งสมสุตตะ ฟังคำของตถาคต นะ ฝึกสติให้มาก การฝึกสติ จะเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ เป็นเหตุให้เห็นสัจจะความจริง เห็นการเกิดการดับ จิตตั้งมั่นมั่นคงขึ้น ลดความฟุ้งซ่านลง สั่งสมสุตตะในคำของตถาคตคือทำอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด เป็นพรหมจรรย์ที่ถูกประกาศแล้ว ทั้งอัตถะทั้งพยัญชนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบริบูรณ์และบริสุทธิ์ หรือที่เรียกว่าสุขตะวินโย ระเบียบวินัยของสุคต สุคตคืออะไรก็คือตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ที่ตรัสรู้เองโดยชอบ ที่พระองค์ตรัส วิธีแก้ คือกระกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือทำความเข้าใจ ฟังมากฟังบ่อยแล้วต้องทำความเข้าใจด้วย การทำความเข้าใจเนี่ยเพียงแค่ตั้งใจตั้งใจฟัง แล้วนำมาใคร่ครวญ